สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง L'expression française avec Nelly Oui avec moi วันนี้ขอเสนอสำนวนที่ใช้กันในภาษาฝรั่งเศสก็คือ à la une หลายคนอาจจะเคยเห็นสำนวนนี้ถ้าเกิดว่าดูข่าวของฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเขาจะพาดไว้ตรงตัวเล็กๆ อยู่ข้างล่างเวลาที่นักข่าวดำเนินรายการไป ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการพาดหัวข่าวนั่นเอง À la une ก็คือข่าวหน้าหนึ่งนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตอนนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับโควิดเลยแล้วก็มีข่าววัคซีนที่แบบข่าวเด่นของวันนั้นเราก็เรียก à la une เหมือนกัน ก็คือข่าวที่จะนำมาเป็นหัวข้อข่าวนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ À la une aujourd'hui ก็เป็นข่าวเด่นประจำวันนี้นั่นเองนะทีนี้หลายคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะเนลออกเสียงผิดหรือเปล่าหรือพูดผิดหรือเปล่าคำว่า la une กับ lune ที่เป็น L apostrophe une ที่แปลว่าเลขหนึ่งเนี่ย ก็คือมันไม่เหมือนกันเลย มันคำว่า une ในที่นี้คือสมัยก่อนเราจะเรียกว่าหนังสือพิมพ์ à la une ก็คือ on the page ก็แปลว่าอยู่บนหน้าหนึ่งนั่นเองคำว่า à la une เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ในแบบ conversation สบายๆ ในการบทสนทนาที่แบบไม่เกี่ยวกับเรื่องข่าวเรื่อง serious เหมือนกัน ที่เราอาจจะเห็นกันบ่อยๆ ก็คือla une la une ในที่นี้ที่เป็นตัว une ตัวเล็ก เวลาเราไปร้านอาหารเราจะได้ยินจากพนักงานร้านอาหารที่แบบว่าพาเขาไปที่โต๊ะแบบ à la table la une ก็คือเราจะไม่เรียกว่า à la table numéro un แต่เราจะเรียกเขาว่า la une หรือคำว่า la une ที่เป็น U ตัวใหญ่ เป็นเขาเรียกว่าช่องหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น TF1 แล้ว คนแก่ๆ แถวบ้านก็จะยังเรียกว่า la une อยู่ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเด็กดนตรีน่าจะรู้จักก็คือ à la une à la deux à la trois ก็เป็น and a one and a two and a three and a four ก็เป็นแบบเป็นการนับ beat ไปแบบเวลาซ้อมดนตรี à la une à la deux à la trois เนี่ยแบบเป็น beat ประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เอาไปใช้กันนะคะ เราพบกับแนวใหม่ได้ครั้งหน้า Au revoir.